สวัสดีครับ My80 Bike มานะครับ พบกับ My80 Bike rEALViEW ทุกครั้งที่มีการส่งมอบความสุขกันนะครับวู้ คลิปนี้จะมาส่งมอบความสุขความสนุกครั้งใหม่ในแบบครอบครัวกันครับ ว้าว วันนี้นะครับ ภูมิใจนำเสนอมากเลยนะครับ กับจักรยานของลูกค้าท่านนี้นะครับ คุณแม่วัยรุ่นนะครับ จักรยาน ลูกน้อย ไปกันได้นะครับ ไปกันได้คือรถเก๋งหนึ่งคันนะครับ นี่ เวลาหลายๆท่านเนี่ยอยากจะไปเที่ยว อยากขี่ชิวๆและมีลูกน้อย นะครับ ก็จะ มีความอยากได้เครื่องมือพิเศษที่ช่วยให้สามารถ ไปกันได้กับรถเก๋งเล็กๆหนึ่งคันนะครับ ไม่ต้องเป็นรถตู้ขนาดใหญ่ นะครับ แล้วก็ ไปกันได้ ครอบครัวเลยนะครับ พ่อแม่ลูก3คนณชั่วโมงนี้มันเป็นอะไรที่ทันสมัยมากแล้วนะครับ มันมีทุกอย่างมารองรับหมดเลยนะครับ คันนี้เป็นจักรยานพับ FiKA นะครับ ก็ลูกค้าเรานะครับได้มาเลือกรถแล้วก็ ถูกใจในเรื่องของ detail ของรถแล้วก็สีนะครับ ก็เลยเลือกเป็น FiKA แล้วก็ติด bike seat ด้านหน้านี้นะครับ แต่ว่าเรามีตัวช่วยที่จะทำให้ จักรยานพับ ติดเบาะเด็กแล้ว สามารถที่จะพับกางได้ง่าย ขนย้ายมาไหนมาไหนได้ใส่ท้ายรถเก๋งได้ด้วยนะครับ นั่นก็คือ ขาตั้งคู่ข้างล่างนี้เป็นพระเอกของงานนี้เลยนะครับ วันนี้นะครับขอมารีวิวไปทำรีวิวนิดนึงนะครับ กับจักรยานพับ FiKA อาราบี้ LiBERY โอ้พูดถูก สีใหม่นะครับ แล้วก็ติด bike seat ด้วยนะครับ มันจะแจ่มแจ๋วลงตัวและดีแค่ไหน เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันเลยครับผม โอเคนะครับ นี่ ตัว FiKA LiBERY เนี่ยก็เป็นจักรยานพับสัญชาติไทยนะ ถ้าใครติดตามเพจก็จะเห็นแหละที่เราเพิ่งทำคลิปฉลองกันไปนะครับ ตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะติด bike seat ที่ seat post ได้นะครับ แบบนี้นะครับเวลาขี่ก็จะอ้อมมาจับ handlebar ได้นะครับ แบบนี้ เวลาทำรถพวกนี้สิ่งที่ผมเจอปัญหากับลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยที่มาปรึกษากันบอกว่า ถ้าเราติดเบาะเด็กแล้วเราจะทำไงกับมันดี ที่จะให้ไปไหนมาไหนได้โดยที่ ไม่วุ่นวายเกินไปนะครับ เราก็แนะนำให้ติดเป็นขาตั้งคู่ของแมสโหลดแบบนี้นะครับนี่ ซึ่งเวลาพับกางเนี่ย เราก็ไม่ต้องใช้หลักอาร์มตัวยันพื้นและนะครับ มันก็จะทำงานได้ง่ายนะครับ ตัว FiKA LiBERY เนี่ยเป็นรถที่ detail ค่อนข้างดีนะครับ ดีมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็ เคยรีวิวไปแล้วนะครับ คันนี้เราก็จัดการได้เรียบร้อยนะครับ เป็นรถที่มียางอ้วน 1.75 นะครับก็ขี่ในเมืองได้เสถียรนะครับ เราเบรกกับ V เบรกก็ กำลังเบรกดีใช้แรงเบรกน้อยจานกระโหลกลวงแล้วนะครับล้อแบริ่งนะครับแบบ 2x2 แบริ่ง ก็โอเคลงตัวทุกสัดส่วนเลยนะครับ งั้นก็รีวิวเนี่ยคงไม่มีอะไรมากนะครับก็ให้ดู detail ของรถกับเบาะนะครับว่า มันอยู่ในท่าไหนยังไงนะครับเดี๋ยวก่อนไปจากคลิปนี้นะครับ เราจะพาไปดูคร่าวๆสักทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปติดตามในคลิปของ How to 4 and 4 นะครับ ขอติดตั้งกล้องไว้ที่เดิมก่อนนะครับ อันนี้ ใส่ไปเลย ฮัลโหลโอเคนะครับมา เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับแล้วมาดูกันว่า เจ้าตัว LiBERY ที่ติด bike seat แล้วก็มีขาตั้งคู่เนี่ยมันง่ายจริงๆครับผม ตอนนี้เราจำลองว่าเราขี่เสร็จแล้วนะครับเราก็เอาลูกน้อยออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำการพับรถเก็บนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ handlebar ปรับมาที่ตำแหน่งเบอร์5นะครับตรงนี้มีเบอร์อยู่นะเบอร์5นะครับเบอร์5นะครับ เสร็จปุ๊บเราปรับ handlebar ลงไปนะครับ แล้วก็ปลดล็อกคอด้านนอกตรงนี้นะครับ ปึ๊บ เก็บให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พับเฟรมเลยครับผม อ้อบันไดลืมไปบันไดควรจะเอาไว้ตำแหน่งหน้านี้นะครับ พับ แบบนี้เลย เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ถ้าเราจะใส่ท้ายรถเก๋งนะครับแน่นอนตรงนี้คือส่วนที่มันจะ เกินท้ายออกมาเราก็ ถอดบอดี้ออกนะครับ แบบนี้นะครับนี่แยกส่วนแล้วนะครับ ตัวนี้ยาวเกินใช่ไหม ถอดครับผม เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็สามารถที่จะเอาตัวนี้วางท้ายรถได้แล้วด้วยนะครับทีนี้ถ้าเราจะกางรถล่ะนะครับเราก็ติดตั้งก่อนเรียบร้อยนะครับ ตั้งเข้าไปนะครับให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะกางก่อนให้ติดบอร์ดก่อนก็ได้นะครับเราติดให้ก่อนเราจะได้ให้ครบๆนะครับ ก็ใส่เข้าไปตรง ซ็อกเก็ตของเขานะครับ แล้วก็ กดปุ่มล็อกนะครับเรียบร้อยนะครับ กางรถออกนะครับ เห็นไหมว่าโอ้มันง่ายมากนะครับ ล็อกสาย safety นะครับ handlebar เนี่ยเราหมุนไปทางขวานะครับยกขึ้นแบบนี้ หลบเบาะเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะครับ เข้ามา ล็อก ตัว FiKA LiBERY คอเป็น auto safety นะ พอล็อกเสร็จปุ๊บมัน auto lock เลยนะครับ ก็ปรับแฮนด์ตามชอบใจ ถ้ารู้สึกว่ามันยังขี่ยากเพราะว่ามันติดแล้วก็เอาขึ้นมาได้เพิ่มแบบนี้นะครับ สบายๆง่ายๆเลยนะครับ แบบนี้ชิวๆเบาะก็เอาขึ้นลงได้ตามปกติครับผม เรียบร้อย เห็นไหมว่าจักรยานพับ bike seat แม่เด็กพ่อไปกันได้กับรถหนึ่งคันครับผม โอเค วันนี้เฮียเป้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ